สวัสดีค่ะสะพานบุญรามอินทรา วันนี้มาอัดคลิปสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับนกยูงไม้ค่ะ เป็นนกยูงงานกฐินค่ะ มีตัวใหญ่ตัวกลางแล้วก็ตัวเล็กจิ๋วนะคะ เดี๋ยววัดขนาดให้ดูนะคะ อันนี้เทียบใหญ่กับกลางให้ชมค่ะ ด้านหลังของตัวกลางจะมีโฟมสองชั้นแบบนี้นะคะสำหรับเสียบไม้กฐินเงินต้นผ้าป่าได้นะคะ แล้วก็มีรูใส่ตาลปัตรด้วยค่ะ แต่ตัวเล็กจิ๋วไม่มีนะคะ และเรามาดูถ่ายเทียบให้ดูสามขนาดเลยค่ะ ข้างหน้าคือเล็กจิ๋วนะคะ แล้วก็ตัวกลางและตัวใหญ่ตามลำดับเลยค่ะ
เดี๋ยวเราวัดขนาดให้ดูนะคะ เริ่มจากตัวเล็กก่อนอะ ตัวเล็กนะคะ โดยประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด นิ้วนะคะ ตัวประมาณนี้ ต่อไปตัวกลางนะคะ โดยประมาณ สิบเก้า นิ้วนะคะ แต่มันก็สูงต่างกันเห็นไหมคะอ่าเนี่ยสูงต่างกันอยู่นี่ ต่อไปค่ะ ตัวใหญ่นะคะ ก็สูงขึ้นไปอีกนะคะ โดยประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นิ้ว ยี่สิบสาม กว่าๆสูงขึ้นไปอีกนะคะเนี่ยอ่าแล้วโอเค ถ่ายเทียบให้ดูเลยเล็กกลางใหญ่นะคะ
เดี๋ยวจะถ่ายเทียบให้ดูกับเมื่อคนอุ้มนะคะ ทั้งขนาดเล็กกลางใหญ่เลยค่ะ ต้องเผื่อพื้นที่ด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราอุ้มตอนนี้ยังไม่ได้มีไม้เสียบ แต่ถ้าเกิดว่ามีไม้เสียบกฐินขึ้นไปอีก มันก็จะสูงขึ้นไปอีกนะคะ ถ่ายให้ดูชัดๆเลยนะคะ เป็นงานปิดทองประดับกระจกสีสันสวยงามค่ะ
อันนี้ตัวใหญ่ เทียบให้ดูเทียบกับคนนะคะ ตัวใหญ่ค่ะ อันนี้ตัวกลางแล้วก็ตัวเล็กจิ๋วนะคะ อ่า ดู ผู้ชายถือก็ประมาณนี้ค่ะ โอเค ดูตัวใหญ่ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวอุ้มตัวกลางให้ดู ตัวกลางก็จะเท่านี้นะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าใหญ่มากนะคะ โอเคค่ะ นะคะอู้ค่ะ เราอุ้มตัวเล็กเลยค่ะ ตัวเล็กก็เท่านี้นะคะ โอเค เท่านี้แหละค่ะ
ขอเชิญรับชมภาพรีวิวนกกระถิน จากลูกค้าร้านสะพานบุญ ขอขอบพระคุณทุกออเดอร์เลยนะคะ ข้างหลังของตัวนกที่เห็นเป็นรำแพนขนาดกว้างแบบที่ลูกค้าทำก็สามารถต่อโฟมเพิ่มได้ซื้อไม้กฐินปักเพิ่มได้นะคะ ก็จะทำให้รำแพนกว้างขึ้นไปอีกนะคะ ขอขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมร้านสะพานบุญรามอินทราปากซอย หนึ่งศูนย์เก้า ลายร้านคือ แอทสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า มีบริการส่ง อี เอ็ม เอส ทั่วไทยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ